สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับอ้อภัทรพรนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแบ่งปันกันในส่วนของข้อมูลนะครับ Variant Bonus นะครับ ใครมีสิทธิ์ได้รับบ้างนะครับ อันดับแรกก่อนนั่นก็คือนะครับ ท่านที่จะได้รับในส่วนของ Variant Bonus เนี่ยอันดับแรกก่อนก็คือท่าน ท่านใดก็แล้วแต่ที่ซื้อแพ็กเกจนะครับ ส่วนลด แอล เอ พี นะครับ ท่านจะได้รับในส่วนของสิทธิประโยชน์ Variant Bonus ขอเพียงแค่นะครับ ท่านขึ้นตำแหน่ง แอล ดี หนึ่ง ขึ้นไปนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า แอล ดี หนึ่ง นะครับคืออะไรนะครับ แอล ดี หนึ่ง ก็คือนะครับตัวเรานะครับตัวเรานะครับ ตัวเราแนะนำนะครับ แนะนำสองท่านนะครับ ในระบบนะครับ แนะนำในระบบนะครับ แล้วก็ลูกเรานะครับ แนะนำอีกสองหรือว่าลูกสองหลานสี่นี่แหละนะครับ เราก็จะขึ้นตำแหน่งเนาะ แอล ดี หนึ่ง นะครับ จะอยู่ฝั่งเดียวกันหรือคนละฝั่งก็ได้นะครับลูกสองหลานสี่นะครับ เราแนะนำสองแล้วลูกเราก็ไปแนะนำแนะนำต่ออีกสองนะครับ เมื่อครบโครงสร้างแบบนี้เราจะขึ้น แอล ดี หนึ่ง นะครับ Variant Bonus นะครับ บริษัทจะจ่ายให้นะครับ ตั้งแต่คนที่นะครับขึ้นตำแหน่ง แอล ดี หนึ่ง ขึ้นไปจนถึง แอล ดี สี่ นะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ผมว่าบริษัทจ่ายแบบไหนนะครับ บริษัทจ่ายแบบนี้นะครับ บริษัทบอกว่านะครับหนึ่งเลยนะครับ ท่านใดนะครับ ที่เป็น แอล เอ พี แล้วขึ้นตำแหน่ง แอล ดี หนึ่ง กับ แอล ดี สอง แล้วนะครับ ขอเพียงแค่ท่าน Smart Buy สองร้อยห้าสิบ นะครับผม ส่วนท่านที่เป็น แอล ดี สาม กับ แอล ดี สี่ เนี่ย ท่าน Smart Buy สองร้อยห้าสิบ แล้วก็มีคุณสมบัตินะครับ ผ่าน เอ็ม ที ไอ เอส นะครับ ท่านก็จะมีสิทธิ์ได้รับแบบนี้ครับ โอเคนะครับ ปกติแล้วนะครับ เวลาเราเป็น แอล เอ หรือ แอล เอ พี เนาะนะครับ เราแนะนำนะครับ แอล เอ พี เข้ามาเนี่ยเราจะได้รับอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เหรียญ นะครับ หรือ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท นะครับ แต่พอเราขึ้นตำแหน่งปั๊บเป็น แอล ดี หนึ่ง ปั๊บเนี่ยนะครับ ถ้าเราเป็น แอล เอ พี ด้วยแล้วเนี่ยเราจะได้เพิ่มครับ ถ้าเป็น แอล เอ ธรรมดาก็ยังไม่ได้รับเพิ่มข้อนี้นะครับ ผมนั้นต้องอัพแพ็กเกจก่อนนะครับ งั้นถ้ากรณีเราเป็น แอล เอ พี เราขึ้นตำแหน่ง แอล ดี หนึ่ง ปั๊บ เราแนะนำนะครับ หนึ่ง แอล เอ พี เข้ามา เราจะได้รับ สามร้อยห้าสิบ แล้วก็จะได้รับบวกอีก ห้าสิบ เหรียญ รวมแล้วนะครับ เป็น หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท นะครับ แบบนี้นะครับผม นี่คือในผลของสิทธิประโยชน์ แต่บริษัทไม่ได้ให้แค่ชั้นเดียวครับผม กรณีนะครับ เราแนะนำสองคนแบบนี้ และลูกเราไปแนะนำต่ออีก บริษัทจ่ายให้ด้วย ลูกเราก็ได้ค่าแนะนำด้วยนะครับ และเราก็ได้รับกับเขาด้วยนะครับ อีกรหัสละห้าสิบเหรียญ นะครับ แล้วเกิดหลานเราไปแนะนำต่ออีกนะครับ ขอให้เป็น แอล เอ พี นะครับ เราก็จะได้รับด้วยนะครับ บริษัทให้กับเราทั้งหมด สิบ ชั้น นะครับ ชั้นที่หนึ่ง สอง สาม ให้รหัสละนะครับ รหัสละนะครับ ห้าสิบ เหรียญ หรือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ชั้นที่สี่ที่ห้านะครับ หลานเราเหลนเราไปแนะนำต่อนะครับ เป็นชั้นที่สี่เนี่ยนะครับ เราได้ด้วยนะครับ รหัสละยี่สิบห้าเหรียญ ชั้นที่ห้าก็ได้รหัสละยี่สิบห้าเหรียญ ชั้นที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้ด้วยนะครับ รหัสละสิบเหรียญนะครับ เริ่มต้นก็คือสองร้อยเจ็ดสิบบาทใช่ไหมครับ สิบเหรียญเนี่ย บริษัทให้เราทั้งหมดสิบชั้นเลยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ คือสายเลือดนะครับ สายเลือด สายเลือดคืออะไรก็คือลูกเราหลานเราแตกไปนะครับ ครอบครัวเราแตกออกไปนะครับ นี่คือสายเลือด แต่กรณีที่เป็น upline โยนลงมาใต้สายงานเรา อันนั้นไม่ได้นับนะนะครับ ก็คืออันนั้นไม่ใช่สายเลือดเนาะนะครับ งั้น variant bonus จะนับเฉพาะสายเลือดเท่านั้นนะครับผม ให้ทั้งหมด สิบ ชั้น roll up ด้วยนะครับ roll up roll up หมายความว่าอย่างไรนะครับ ระบบนะครับจะจับนะครับ ถ้ามี แอล เอ พี เกิดขึ้นในสายงานเรานะครับ ระบบก็จะจับอันดับแรกนะครับ ท่านเป็น แอล ดี หนึ่ง ไหมนะครับ แอล ดี หนึ่ง แล้วเป็น แอล เอ พี ไหม แล้วก็ Smart Buy สองร้อยห้าสิบ ไหม ถ้าเจอปั๊บบริษัทก็จะจ่ายให้ตามแผนนี้เลยนะครับผม ถ้าไม่เจอระบบก็จะเลื่อนขึ้นไปนะครับ จนจะเจอคุณสมบัติ แอล เอ พี เป็น แอล ดี หนึ่ง และ Smart Buy สองร้อยห้าสิบ ครับผม บริษัทให้สูงขนาดไหนนะครับ ข้อนี้เนี่ย สิบ ชั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราเป็น แอล ดี หนึ่ง ข้อนี้นะครับ สูงสุดนะครับ ที่บริษัทจ่ายให้เรานะครับ ไม่เกินนี้เนาะ นั่นก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่น ต่อเดือนนะครับ ไม่เกี่ยวกับข้ออื่นนะครับ และถ้าเป็นในส่วนของ แอล ดี สอง เนี่ย บริษัทจ่ายให้เราอยู่ที่ข้อนี้ แม็กซิมัม สูงสุดคือ สี่แสนห้าพัน บาท แอล ดี สาม สูงถึง หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แอล ดี สี่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ นี่คือการจ่าย Variant Bonus นะครับ เงื่อนไขคืออะไรชัดเจนนะ หนึ่ง ตัวเราต้องซื้อแพ็กเกจส่วนลด แอล เอ พี นะครับ และเป็นตำแหน่ง แอล ดี หนึ่ง Smart Buy สองร้อยห้าสิบ นะครับ นับสายเลือดนะครับ นี่คือการจ่ายให้เรา งั้นกระจายไปเท่าไหร่เราไม่สามารถรู้ได้นะครับ อันนี้บอกเลยว่าเกิดขึ้นแล้วนะครับ ในประเทศไทยและสปปลาว เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าชั้นที่สิบเราจะแตกไปเท่าไหร่ นับเป็นชั้นนะครับ นับเป็นชั้นเป็นชั้น เท่ากับว่าถ้าเรานะครับ มีการแนะนำคนนะครับ เข้ามาเนี่ยหนึ่งคน คนนั้นคือเจนหนึ่งของเรา ถ้าเจนหนึ่งของเราไปสปอนเซอร์มาสักสิบคน สปอนเซอร์เองนะครับสิบคน แสดงว่าสิบคนนั้นเป็นเจนสองเรานะครับ เท่ากับว่าถ้าเป็นเจนสองเราเนี่ยเราได้เท่าไหร่ครับห้าสิบเหรียญนะครับ ทุกรหัสเลย ถ้าสิบคนก็เอาสิบคนคูณห้าสิบเข้าไปเลยนะครับ เขานับเป็นเจนแบบนี้นะครับ ไม่ได้นับเป็นชั้นๆนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้มาตอบโจทย์อะไรทำไมอ้อถึงทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ ด้วยที่บริษัทเรามีโปรโมชั่นตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ แบบสุดยอดมากๆที่สุดแห่งปีก็ว่าได้ นั่นก็คือโปรโมชั่นนี้สำหรับ แอล เอ พี นะครับ โดยเฉพาะ แอล เอ พี Boost นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยา วันที่เจ็ดกันยายนจนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ ให้อะไรบ้าง สิทธิพิเศษอันดับแรกนะครับสำหรับท่านที่ซื้อนะครับแพ็กเกจส่วนลดนะครับ หรือเปิดบิลแพ็กเกจส่วนลดเนี่ย แอล เอ พี นะครับ แพ็กเกจนี้เป็นส่วนลด สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกติถ้าเรารับสินค้าเป็น FOL Fountain of Life เนี่ยเราจะได้อยู่ที่ ยี่สิบสอง ขวด แต่นะครับในจังหวะนะครับโปรโมชั่นนี้ท่านจะได้รับเพิ่มมาอีก ห้า ขวดนะครับ รวมแล้วเป็น ยี่สิบเจ็ด ขวด นะครับนี่คือแพ็กเกจ แอล เอ พี แบบนี้ ถ้าบอกว่าท่านบอกว่าจะรับเป็น ดี วาย ด้วยได้เลยครับ ก็จะได้ FOL ยี่สิบ ขวด แล้วก็ ดี วาย ห้า ขวด นี่คือโปรโมชั่นนะครับ และนะครับพิเศษคือตรงนี้ครับบริษัทเปิดโอกาสให้กับสมาชิกนะครับ ที่ได้ซื้อแพ็กเกจ แอล เอ ไปแล้วนะครับแพ็กเกจไปแล้วนะครับ และต้องการที่จะอัพตัวเองเป็น แอล เอ พี นะครับ เมื่อก่อนต้องจ่ายสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า บาทเลยทีเดียวเชียว แต่ตอนนี้บริษัทบอกว่าเปิดโอกาสให้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายนจนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลานี้ ขอเพียงแค่นะครับ ท่านซื้อแพ็กเกจ อัพเกจเข้ามาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบหก บาทเนี่ย ท่านจะอัพตัวเองจาก แอล เอ เป็น แอล เอ พี ทันที และได้รับผลิตภัณฑ์ด้วยถ้าเป็น FOL เนี่ยห้าขวด นะครับ นี่คือสุดยอดมาก และที่พิเศษไปมากกว่านั้นก็คือ กรณีที่เราอัพแพ็กเกจเรียบร้อยแล้ว เราไม่รับ ห้า ขวดเนี้ย เราสามารถเอา ห้า ขวดเนี่ยไปผสมกับนะครับแพ็กเกจ Family Pack ได้ด้วย เราซื้อเพิ่มอีก เก้า ขวด ก็จะรวมเป็น สิบสี่ ขวด เราก็จะสามารถเพิ่มเงินส่วนต่างเข้ามาเนี่ย แล้วนำสินค้าออกเป็น Family Pack ได้ด้วย นะครับ อันนี้คือสุดยอดมากๆนะครับ ที่อ้ออยากแบ่งปันนะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ที่ท่านนะครับ เข้ามาดูคลิปนี้สนใจอย่างไรสอบถาม upline นะครับ ผู้ที่แนะนำท่านได้เลยนะครับ วันนี้อ้อภัทรพรนะครับ ขออนุญาตนะครับ จบคลิปนะครับวิดีโอนี้เท่านี้ขอบคุณมากๆครับผม